เลยเหรอ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Man See Car นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Ford พระประแดง และวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวรถที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือ Ford Everest Next Gen นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น Ford Everest Next Gen รุ่น Titanium Plus 4x2 ครับผม ราคาของน้องนะครับจะอยู่ที่ 1,704,000 เท่านั้นเอง ก็ รุ่นนี้นะครับพิเศษอัปเดตกว่ารุ่นปัจจุบันนะครับ หรือรุ่น 4x2 และ 4x4 แตกต่างกันยังไง เราจะพาไปชมกันนะครับ และก่อนไปรับชมรับฟังนะครับ ผมรบกวน กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ รถสวยๆ Ford ก่อนใครครับผม อย่างแรกเลยนะครับ ตัวกระจังหน้านะครับ จะเป็นทรง F150 ครับผม ทรงอเมริกาดุๆเลยครับ 2 เส้นนะครับ จะคาดด้วย ตัวสีโครเมียม กระจังนะครับ จะเป็นลายฮันนี่โครมครับผม ตัดกับสีกาไฟเคลือบเงาๆนะครับทำให้ดูหรูนะครับผม และระบายอากาศได้ดีมากขึ้นทำให้อากาศ flow ครับ นี่ครับ จะเป็นไฟหน้าตัว C ครับผม ไฟหน้าแบบใหม่เลย มีไฟ Daylight วิ่งครับผม อันนี้คือดีมากๆ วิ่งกลางวันกลางคืนผมบอกเลย โคตรดุ รู้เลยว่าเป็น Ford ส่วนอันนี้ครับ เวลาเลี้ยวอะครับ ไฟตรงนี้จะติดด้วยนะครับผม ยกไฟเลี้ยวแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับผม จะคล้าย Matrix LED นิดๆครับผม แล้วก็ เซ็นเซอร์ด้านหน้าครับ จะมีทั้งหมด 4 จุดครับผม จะมีระบบช่วยเตือนกันชนด้านหน้า ระบบช่วยออกจากช่องจอด เผื่อมีรถมาเตือนครับผม แล้วก็ จะมีระบบพวก Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ครับ เดี๋ยวเราจะไปอธิบายลึกๆกันในคลิปหน้านะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวลากจูงครับผม ด้านล่างมาให้ นี่เลย ดีมากครับผม แข็งแรงทนทาน ผมบอกเลย แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ ส่วนด้านข้างนะครับ จะเป็นยังไง นี่ครับผม อย่างแรกที่เราเห็นเลยคือยางนะครับ ที่เขาให้มากับแม็ก ก็คือจะเป็นขอบ 20 ครับผม โครเมียมครับผม ตัดกับ ตัว สีดำนิดๆนะครับเป็นสีเทาลายคือหรูหรามากครับผม ส่วนล้อจะเป็นล้อตัวกู๊ดเยียร์ขนาด 265/55 ครับ R20 คือดีมากครับผม ช่วงล่างจะเป็นปีกนกพร้อมคอยสปริงนะครับทำให้รถดูหนึบและแน่นมากขึ้นครับ นี่คิ้วล้อตกแต่งด้านนอก ไม่ขี้เหร่ครับผมสวยงาม คิ้วล้อ3นิ้ว ตัวโลโก้นะครับ Bi-Turbo ครับผมชัดเจนครับผมสัญลักษณ์ นี่ก็ กระจกข้างครับจะมีตัว blind spot ขึ้นมาครับเวลาเราแซงซ้ายแซงขวาเรามองเห็นข้างหลังไม่ชัดเจนก็จะมีตัวนี้มาช่วยครับผมทำให้เราเห็นรถด้านหลังในจุดบอดได้ดียิ่งขึ้น ก็อย่างที่ผมบอกเลยอันนี้ก็เป็นรุ่นไทเทเนียมครับผมขับ2ด้านข้างก็เป็นกุญแจครับ keyless เราสามารถเปิดซ้ายเปิดขวานี้เดี๋ยวมารีวิวกันอีกทีครับ ครับผมด้านหลังครับ นี่จะเป็นด้านหลังแบบใหม่ทั้งหมดครับผมอันนี้เป็นไฟ LED แบบ signature ของตัว Everest รุ่นใหม่เลยครับ ดูข้างหลังนี่กลางคืนนึกว่าตัว Ford Mustang มาเองเลยนะครับผมได้แรงบันดาลใจมาจาก Ford Mustang แน่นอนครับไฟแบบนี้ ส่วนข้างท้ายครับข้างท้ายจะเขียนว่า Everest นะครับผมอันนี้คือสวยมากเขาครอบไว้เลยครับ กันรอยได้อย่างดีครับผม และกล้องครับอันนี้เวลาถอยหลังครับอันนี้จะเป็นกล้อง360องศาครับ ก็จะถอยหลังเดินหน้าอันนี้เราจะมองเห็นมุมมองทุกมิติเลยครับถือว่าคุ้มค่ามากเลยครับ ส่วน ตัว เซ็นเซอร์ก็มี4จุด ที่อะไรเนี่ย นี่ครับก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดครับ4จุด ด้านท้ายครับเราสามารถ เตะเปิดนะครับ ได้เลย เพียงแค่กุญแจนะครับอยู่ภายในระยะ1เมตร จากตัวรถเราไม่ต้องเอาออกมาจากกระเป๋าก็ได้ครับเราสามารถเตะเปิดอย่างนี้ได้ แล้วก็ ด้านหลังนะครับกว้างมากครับผมแถวที่3เราสามารถพับเบาะไฟฟ้าได้เลย นี่ครับกดเปิดกดปิดจากตรงนี้ได้เลย นี่ครับแถว2เราสามารถพับเรียบไปได้นะครับเราสามารถทำให้ห้องโดยสารของเราครับ เป็นที่นอนได้เลยเอาไว้ดูดาวก็ได้หรือเอาไว้ขนสัมภาระใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับผมว่าดีมากเลย ก็ด้านหลังครับ นี่เลยก็จะมีตัว แม่แรงครับผมหรือตัวไขครับ เอา ล้ออะไหล่ครับเราสามารถไขลงไปได้เลย อันนี้คือเขา safety มาอย่างดี นี่ ก็ ตัวฝาท้ายปิดนะครับเราสามารถปิดได้ทั้งหมด2แบบครับผมเราสามารถกดตรงนี้ได้ครับและอย่างนี้ครับเขาจะมีกันหนีบด้วยครับผม นี่ เขากันหนีบให้แล้วครับ หรือเราจะเตะ ปิดก็ได้ครับผม นี่ครับเราก็สามารถปิดฝาท้ายได้สมมุติถ้าเรา มือเต็มหรือเราไม่อยากใช้มือกด นี่ครับจบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Everest Titanium Plus 4x2 Bi-Turbo ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลน้องใหม่เลยครับถ้าใครอยากเป็นเจ้าของสามารถ ทักมาที่เพจ Man See Car นะครับหรือแอดไลน์ลิงก์ด้านล่างเบอร์โทรนะครับจะเป็นเบอร์ 0881894905 นะครับราคาค่าตัวน้องนะครับจะอยู่ที่ 1,704,000 บาทเท่านั้นเอง หรือแต่งแบบไหนชอบรุ่นอะไรสามารถทักกันเข้ามาได้นะครับสุดท้ายนี้จบกันไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ